สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นคามสตูดิโอ ทักทายเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนโหมดมืออาชีพนะครับ เปลี่ยนโหมดอาชีพหมายถึงว่าเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนเป็นเพจนั่นแหละครับที่เราจะสร้างรายได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Facebook แล้วนะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นเพจนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น Facebook ของผมนะฮะคือธรรมะคือแสงสว่างนะครับ เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับเข้าที่เข้าไป อันนี้นะครับ เลื่อนดูได้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกของผมประมาณ 5,000 คนนะครับ เต็มอัตราแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตจุด 4 จุดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุด เห็นรูปกระเป๋าไหมฮะ นี่ครับ เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนี่นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เปิดโหมดมืออาชีพนะครับ เพิ่มเครื่องมือใหม่ๆ ไปยังโปรไฟล์ของคุณเพื่อให้คุณเติบโตในฐานะครีเอเตอร์บน Facebook นะครับ เรามาดูกันนะครับ สร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณ นะครับ ถัดมานะครับ ดูข้อมูลเชิงลึกของเนื้อหา นะครับ ถัดมาให้ผู้ติดตาม ของคุณมากขึ้นนะครับ โดย Facebook ส่วนตัวแล้ว ทาง ระบบ Facebook ก็จะ จำกัดจำนวนเพื่อนมีแค่ 5,000 คนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เพจนะครับ เพื่อจะเปิดสร้างรายได้ครับ โอเคครับเพื่อนๆอ่านนโยบายเสร็จ ก็กดเปิดได้เลย นี่นะครับ จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ มาดูกันนะครับ ผู้ติดตาม นะครับ ผู้ติดตาม 5,329 คน นะครับ 229 คนมาจากไหนนะครับ มาจากนี่ฮะ ครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นเพจ ครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นเพจ เพจเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นเพจในจำนวนสมาชิกเนี่ยเราจะเพิ่มได้กี่คนก็ได้ นะครับ จากเพจที่ผมมี Facebook จาก Facebook ผมก็มี 5,000 คนเอง เพราะว่าเขากำหนดมี คนพอผมเปลี่ยนมาเป็นเพจ ก็จะเพิ่มให้ อัตโนมัติเลยครับ เรามาดู นี่ครับ อันจะเป็น ด้านล่างอันจะเป็นการเข้าถึงนะครับ การเข้าถึงการมีส่วนร่วมนะครับต่างๆจำนวนผู้ติดตามนะครับจำนวนรับชมวิดีโอครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ เราเปลี่ยนเป็นแดชบอร์ดมืออาชีพแล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ดูประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพการเข้าถึงนะครับ อันนี้เป็นเพจเก่านะครับ นี่ผมเปลี่ยนมาใช้นะครับ หลังจาก 28 วันก่อนหน้านั้นนะครับ ติดแดงติดลบเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ที่เปิดสร้างรายได้ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำในคลิปถัดไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะลงคลิปเรียวนะครับ คลิปเรียว คลิปสั้น คลิปยาวนะครับ คลิปยาวก็ประมาณ 3 นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆก็จะลงครับ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนโหมดมืออาชีพเสร็จนะครับ แต่ถ้านะครับสมมุติถ้าเราจะกลับมาเปลี่ยนเป็น Facebook เหมือนเดิมได้ไหมได้นะครับนี่ครับก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับการตั้งค่าโปรไฟล์ครับเปิดนี่แหละครับอันนี้คือเปิดสำเร็จนะครับ นี่นะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะครับ เราจะปิดโหมดมืออาชีพนะครับ หมายถึงว่าเราจะปิดกลับมาเป็น Facebook เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่ทำแล้วไม่เล่นละประมาณนี้นะครับ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็น Facebook เหมือนเดิมได้ไหมได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆที่เราลงหรือวิดีโอต่างๆ ก็จะกลับมาเป็นศูนย์นะครับ อย่าลืมนะครับ สมมติผมก็จะกลับมาปิดอาชีพครับ ปิดโหมดมืออาชีพครับ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสำคัญก่อนปิดโหมดมืออาชีพ หากคุณเปลี่ยนใจคุณสามารถเปิดได้ทุกเมื่อนี่ฮะเขาก็แจ้งเตือนมานะครับ โอเคเราจะปิดแล้วก็ปิดครับ ปิดนะครับ โอเคนะครับ ทุกอย่างจะเป็นศูนย์นะครับ นี่นะฮะอันนี้คือเราปิดเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูหน้าตาของมัน นี่นะครับ ก็จะเป็นมาเป็นโปรไฟล์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ